สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้อีกแล้วนะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องของโรครากเน่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็จะป้องกันรักษาเขายังไงเนี่ย ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่เคยดูช่องและกด subscribe ช่อง Uncle Bank นะครับ ผมฝากกด subscribe กดติดตามกันนิดนึงนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอใหม่ออกมาได้เลยนะครับ ช่องของผมเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวผลิตภัณฑ์แล้วก็จะมีการแซมคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้มาเรื่อยๆนะครับ หลังๆเนี่ยเห็นว่ามีหลายคนนะครับชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับต้นไม้ มีการให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมก็จะแซมเกี่ยวกับต้นไม้เข้ามาค่อนข้างถี่ขึ้นหน่อยละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ โรครากเน่าคืออะไรนะครับ โรครากเน่าก็เป็นโรคอันดับต้นๆเลยนะครับที่คนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยจะต้องเจอแล้วก็ประสบและทำให้ต้นไม้ของเราตายนะครับ ถ้าเราไม่ action ทันท่วงทีเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะครับสู่สุคตินะฮะ ซึ่งของผมเนี่ยก็มีตายไปหลายต้นเพราะโรครากเน่ามาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีบางต้นที่ผมสามารถกู้ชีวิตเขามาได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการทำวิดีโอนี้นะครับ สาเหตุของเขานะครับก็คือการที่ ต้นไม้ของเรานะครับอยู่ในช่วงที่เขารู้สึกอ่อนแอ แล้วก็โดนเชื้อราเข้ามาบุกรุกนะครับทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็รากเน่าแล้วก็ลามไปเรื่อยๆนะครับ พอรากเน่าแล้วเป็นยังไงครับ รากเน่าก็คือเขาจะไม่สามารถหาอาหารได้นะครับ แล้วก็จะทำให้กระบวนการหาอาหารการเจริญเติบโตของเขาเนี่ย มีปัญหานะครับทำให้เขาเนี่ยตายในที่สุดนะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับจะระบาดมากในช่วงของฤดูฝน หรือหากคุณตั้งต้นไม้เอาไว้ในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูงมากตลอดเวลา หรือดินของคุณเครื่องปลูกของคุณเนี่ยมีความแฉะมากๆนะครับ มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการรากเน่า หรือคนที่ใช้ดินที่มีความแน่นมากๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้เกิดรากเน่าเหมือนกันนะครับ มีหลายสาเหตุที่จะสามารถทำให้เกิดเลยนะครับ ถ้าเกิดเรารู้สาเหตุของเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้เขาเกิดการรากเน่าขึ้นมาได้นะครับ บางคนอาจจะอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้ของเรานะครับเกิดอาการรากเน่านะครับ ก็วิธีการสังเกตง่ายๆเลยก็คือเขาจะมีใบเหลืองนะครับ การเจริญเติบโตจะช้าลง การที่ผมบอกว่าใบเหลืองเนี่ยคือ บางคนอ่ะสงสัยใช่ไหมครับว่าเนี่ยต้นไม้อย่างตรงอย่างนี้นะครับ ใบเหลือง อันนี้ก็มีใบเหลืองนะครับ อย่างเงี้ยรากเน่าหรือเปล่า วิธีการแยกแยะระหว่างรากเน่ากับใบเหลืองปกติเนี่ยมันมีวิธีการดูง่ายๆอยู่นะครับ รากเน่าอ่ะเขาจะไม่เหลืองมาแค่ทีละหนึ่งใบอย่างนี้นะครับเขาจะเหลืองแบบว่า สองถึงสาม ใบเลย แล้วก็ต้นไม้เนี่ยจะมีการคอตก แล้วก็มีการหยุดชะงัก ใบอาจจะมีสีซีดลง หรือว่ามีจุดด่างๆ เป็นเหลืองๆดำๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ได้เลยนะครับ ว่าอันนั้นนะคือมีปัญหาในเรื่องของระบบรากให้รื้อขึ้นมาดูว่ารากเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติใบเหลืองหนึ่งใบ และเป็นใบที่อยู่ข้างล่างที่สุดเนี่ยแปลว่าต้นไม้เนี่ยกำลังจะมีใบใหม่ ให้คุณสังเกตดูว่าต้นไม้ของคุณนะครับกำลังมีใบใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าต้นไม้บางชนิดนะครับเวลาที่เขาจะมีใบใหม่ออกมาเนี่ยเขาจะใช้สารอาหารที่อยู่ในใบล่างแรกสุดนะครับมาในการทำให้เกิดใบใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้เนี่ยมันก็จะเอาพลังงานจากใบเนี้ยมาใช้นะฮะ ก็จะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีใบเหลืองหนึ่ง หนึ่งใบข้างล่าง ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ มีใบเหลืองข้างล่างเนี่ยแล้วมันก็มีใบใหม่กำลังขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจปกติเนี่ยผมจะปล่อยเอาไว้จนกว่าเขาจะรู้สึกว่า อยากจะหลุดแล้วนะครับ ผมถึงจะดึงเขาออกหรือว่าตัดเขาออกมานะครับ อันนี้เนี่ยของผมเนี่ยที่ใบไม่สวยเนี่ยไม่ได้เกิดจากปัญหาของระบบรากนะครับ มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความชื้นแล้วก็สารเคมีที่ไปโดนใบ ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้ในวิดีโอในอนาคตนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของใบอะพอเราสังเกตแล้วว่า อาการเบื้องต้นของเราเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าจะเป็นรากเน่าใช่ไหมครับ เราก็ทำการรื้อเครื่องปลูกขึ้นมาดูระบบรากนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยตอนที่ผมประสบปัญหาเรื่องรากเน่าเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่ารากเน่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แต่ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับของรากที่มีสุขภาพดีนะครับ อย่างต้นนี้ ก็คือต้นพลูสนิมนะครับที่ผมเนี่ยนำมาชำเอาไว้ในต้นไม้ เพราะว่ามันมีปัญหาเหมือนกับว่าเขาจะเน่าก็เลยเอามาแช่ชำไว้ในน้ำนะครับ รากที่แข็งแรงเนี่ยจะต้องมีความขาวแล้วก็อวบแน่นอิ่มแบบนี้นะครับ มีความแข็งแข็ง firm firm นิดนึงนะครับอ่ะถ้าอันนี้ยังเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นกวักมรกตนะครับ ที่ผมเอามาชำเอาไว้ในน้ำรากที่แข็งแรงนะครับจะต้องมีความอวบอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีความ firm มีดูสุขภาพดีบางทีเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นรากที่มีสีขาวๆนะครับ อย่างเงี้ยคือรากที่มีสุขภาพดี แต่รากที่เน่านะครับ จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลบางทีก็เป็นสีดำๆที่พอเราไปจับดูแล้วเนี่ยเขาจะนิ่มๆเละๆ คือรู้เลยว่าเนี่ยคือเน่าบางทีก็จะมีความแบบมีความใสอยู่ในรากนะครับ พอเราไปดึงรูดๆมาเนี่ยมันก็จะนิ่มๆ บางครั้งก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ นั่นก็คือรากเน่าเลยนะครับ อันนี้ก็คือมันแน่ชัดแล้วล่ะว่านั่นคือรากเน่านะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราเห็นว่าโรคว่าต้นไม้ของเราเนี่ยเกิดรากเน่านะครับผมจะบอกเลยว่าคุณควรที่จะรีบ action นะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยเขาไปเรื่อยๆปล่อยเขาไปเรื่อยๆจนอาการมันลามขึ้นไปหนัก เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันลากไปจนถึงลำต้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะช่วยชุบชีวิตของเขาเนี่ยมันก็จะต่ำลง โดยเฉพาะอย่างพวกพวก succulent อะไรอย่างเงี้ย พวกต้นไม้อวบน้ำเนี่ยจะกู้ชีวิตค่อนข้างยาก วันนี้เนี่ยผมจะขอโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของไม้ใบแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ผมปลูกแล้วผมโอเคนะฮะ แล้วก็เคยกู้ชีวิตเขาจนรอดมาได้ก็เลยจะอยากจะมาแนะนำนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็สังเกตราก ถ้าเกิดว่ารากปริมาณที่เน่าเนี่ยมันยังไม่เยอะมากและยังมีปริมาณรากที่สุขภาพดีอยู่เยอะเนี่ย โอกาสที่คุณจะสามารถช่วยกู้ชีวิตเขากลับมาได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ารากมันเน่าไปเยอะมากจนแทบไม่เหลือรากดีเลยเนี่ย ก็ควรจะต้องทำใจว่าเราอาจจะไม่สามารถกู้ชีวิตเขากลับมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะลองก็ไม่เสียหายนะครับ เป็นการทดลองอย่างหนึ่งก็ได้นะฮะ ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการรักษาโรครากเน่าที่ผมทำนะครับ เอ่อขั้นแรกเลยนะครับ พอหลังจากที่เราเห็นว่าเราเจอปัญหาเรื่องรากเน่าใช่ไหมครับ เราก็นำต้นเขาขึ้นมานะครับ ผมขอยกตัวอย่างต้นนี้นะครับ คือต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ที่ผมเนี่ยเจอปัญหาโรครากเน่า แล้วก็กู้ชีวิตเขามาได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นใบเล็กๆอย่างนี้ มันเป็นแบบต้นที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ใบสูงใหญ่นะครับ แต่ว่าพอรากเน่าเนี่ยใบเขาค่อยๆเหลืองเหลืองเหลืองแล้วก็ค่อยๆทิ้งไปทีละใบทีละใบนะครับ ผมก็เริ่มทำการ action เลยนะครับ ขั้นแรกที่ผมทำก็คือรื้อเขาออกมาเลยนะครับ ออกมาจากดินแล้วก็เช็คดูล้างรากล้างดินออกจากรากนะครับ ให้สะอาด จากนั้นเนี่ยก็ทำการตัดแต่งรากของเขานะครับ ที่เป็นความเน่าออกไปเนี่ยตัดให้มันเหลือแต่รากที่มี สุขภาพดีนะครับ โดยกรรไกรที่ใช้เนี่ยผมจะฉีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ไม่เป็นการนำเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปใส่ในรากเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอผมทำความสะอาดรากเสร็จเรียบร้อย ตัดแต่งรากให้สวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะนำน้ำนะครับน้ำเปล่านะครับผสมกับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับเป็นสารที่สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยานะฮะผมจะเอามาผสมกันครึ่งต่อครึ่งนะครับอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งผสมกันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะนำตัวเจ้าต้นที่มีปัญหาเนี่ยไปแช่เอาไว้ในน้ำนั้นสักครู่นะครับปฏิกิริยาที่พอเราแช่ไปในน้ำแล้วมันจะเกิดการฟองฟูนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับมันเหมือนกับเป็นการปฏิกิริยาในการฆ่าเชื้ออะไรอย่างนี้นะฮะเราก็นำเขาขึ้นมานะฮะแล้วก็ผึ่งลมสักครู่ให้เขาแห้งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมผึ่งเอาไว้แบบหนึ่งวันอะประมาณเกือบหนึ่งวันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องผึ่งให้แห้งนานขนาดนั้นก็ได้นะแต่ผมแบบ <laughs> กลัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะกลัวว่าเชื้อราจะกลับมาก็เลยผึ่งเขาไว้นานซึ่งจะบอกเลยว่าตอนนี้ผมผึ่งเนี่ยอาการของเขาเนี่ยน่าเป็นห่วงมากคือมันดูมีโอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยต่ำมากเขาใบเขามันแหมบออกมาเลยแล้วก็เหลือประมาณแค่สามใบ สองสามใบอะนะฮะจากนั้นนะครับผมก็ทำการผสมดินใหม่ซึ่งดินใหม่เนี่ยจะต้องไม่ใช่ไม่มีส่วนผสมของดินเก่าเลยนะเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราอะไรอย่างงี้เนี่ยอาจจะยังอยู่ผสมอยู่ในดินเก่าใช่ไหมครับเราก็ใช้ดินใหม่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าดินนั้นน่ะจะมีเชื้อโรคหรือเปล่าเราก็เอาน้ำที่ผสมไฮโดรเจนที่ว่านั้นนะครับไปราดอีกทีหนึ่งนะก็ได้นะครับเพื่อเป็นการแบบว่าฆ่าเชื้อโรคในดินอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่ผมผสมดินอันนี้เพื่อที่จะมาชุบชีวิตนะครับผมก็ทำการใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยการที่นำมะพร้าวสับเนี่ยไปแช่น้ำเอาไว้ก่อนซึ่งรู้สึกผมจะเอาน้ำผสมไฮโดรเจนนั่นแหละผสมแช่เอาไว้นะครับให้มันมีความอุ้มน้ำจากนั้นเนี่ยก็นำมารองก้นแล้วก็ใส่กับเจ้าต้นนี้ลงไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็นำต้นนี้นะครับไปทำการอนุบาลในการอยู่ในถุงอบซึ่งถุงอบเป็นถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยแหละครับถ้าใครไม่มีถุงที่ใหญ่ขนาดนั้นพออ่ะผมใช้ถุงที่แบบเวลาเราไปเอาเสื้อผ้าไปร้านซักรีดแล้วเขาใส่เสื้อผ้ามาให้อย่างนั้นน่ะเออผมเอาถุงวันนั้นนั่นแหละมาใส่แล้วก็เอามัดถุงเอาไว้นะครับซึ่งผมจะมีจานรองน้ำเอาไว้ข้างล่างแล้วก็ทำการหล่อน้ำไว้ใต้กระถางนะครับแล้วก็เอาสเปรย์นะครับฉีดน้ำฉีดน้ำเอาไว้ให้มันมีความชุ่มชื้นเอาถุงใส่แล้วก็ฉีดสเปรย์ไว้ที่ถุงให้มันมีความชุ่มชื้นในถุงอีกแล้วก็มัดถุงนะครับปิดเอาไว้แล้วก็วางเอาไว้ในที่ร่มแล้วก็ปล่อยเขาเอาไว้เลยแล้วก็คอยเช็คนะครับเรื่อยๆว่าน้ำในถาดเนี่ยแห้งหรือยังถ้าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำนะครับแล้วก็คอยฉีดสเปรย์เอาฟอกกี้ฉีดเข้าไปให้มันมีความชื้นในถุงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ผมทำอย่างนั้นน่ะนานอยู่เหมือนกันนะครับระหว่างนั้นเนี่ยใบที่อยู่ประมาณสามใบเนี่ยมันก็ค่อยๆทิ้งใบค่อยๆเหลืองค่อยๆ ทิ้งใบไปเรื่อยๆนะครับจนมันเหลือแค่หนึ่งใบสุดท้ายแล้วก็ใบสุดท้ายนั้นก็คืออยู่คงที่มานานมากเป็นแบบหลายอาทิตย์เลยนะครับจากนั้นเนี่ยพอผมรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มนิ่งแล้วนะครับผมก็จะค่อยๆเปิดถุงเปิดถุงออกมานะครับไม่ได้แบบว่าเปิดออกมาทีเดียวทั้งอันนะครับเพราะถ้าเกิดการที่เราเปิดมาทีเดียวทั้งอันเนี่ยต้นไม้นะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมโดยฉับพลันอาจจะเกิดการน็อกขึ้นได้นะครับผมก็ค่อยๆแง้มเขาออกมาแล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็ค่อยๆแง้มเพิ่มอีกวันหนึ่งก็ค่อยๆแง้มเพิ่มจนเปิดออกมาทั้งถุงนะครับแล้วก็นำออกมาตั้งข้างนอกนะครับแล้วปัจจุบันเนี้ยต้นนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งใบที่ผมบอกเนี่ยก็คือเป็นใบ ออกมาหนึ่งใบใหญ่ๆใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มแทงใบใหม่ออกมา ซึ่งมันเป็นแบบสัญญาณที่ดีมากเลยที่เป็นการบอกว่าผมชุบชีวิตเขาได้แล้วนะครับ ใบนั้นน่ะปัจจุบันก็คือใช้ใช้สารอาหารจนหมดแล้วนะครับ ก็ทิ้งใบไปแล้วนะครับ แล้วก็เกิดใบใหม่ออกมาอีกสี่ใบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใบแรกก็จะเป็นใบเล็กจิ๋วๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้ เหมือนกับว่าเราต้องมานั่งบำรุงเขาใหม่จากต้นเบบี้เลยอะเพราะว่าใบมันเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังอยู่ในมะพร้าวสับแบบเดิมนะครับ ผมก็จะมีการใส่พวกมูลไส้เดือนเข้าไปเพิ่มบ้าง แล้วก็มีการใส่ ปุ๋ยออสโมโคเข้าไปเพิ่มให้เขาได้รับสารอาหาร แล้วก็รดน้ำปกตินะครับ ตอนนี้เขาแข็งแรงดีแล้ว แล้วเขาก็กลับมามีชีวิตใหม่ที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวิธีการแก้โรครากเน่าที่ผมทำแล้ว work นะครับ ทีนี้นะครับพอเรารู้วิธีการแก้แล้วเนี่ย เรามาดูถึงวิธีการป้องกันดีกว่านะครับ วิธีการป้องกันการเกิดโรครากเน่านะครับ ก็คือหนึ่งเลยคือคุณอย่ารดน้ำให้มันชื้นแฉะจนเกินไป หรือว่าตั้งเขาไว้ในแบบ หรือวางเขาไว้ในถาดน้ำที่มีน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ตลอดเวลา ต้นไม้บางต้นเนี่ยไม่ต้องการความเปียกตลอดเวลานะครับ เหมือนกับเราไปยืนอยู่ในน้ำเราก็จะไม่ชอบใช่ไหมครับ เราก็อย่าทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีดินที่แฉะเกินไปนะฮะ ต่อมานะครับก็คือใช้วัสดุปลูกที่มีความโปร่งนะครับ บางครั้งนะครับเราไปซื้อดินถุงมาที่แบบพวกสามถุงร้อย สี่ถุงร้อยแล้วก็มาปลูกต้นไม้เลยเนี่ย พวกนั้นเนี่ยเขาจะมีเนื้อดินที่เยอะเกินไป หรือบางครั้งเนี่ยมีดินเหนียวผสมมา พอเรามาปลูกแล้วมันก็แน่นใช่ไหมครับ พอเรายิ่งรดน้ำไปมันก็จะยิ่งแน่นยิ่งเปียก มันก็จะยิ่งทำให้ดินเนี่ยมันกดทับกันทีเนี้ยรากก็จะไม่สามารถหายใจได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดรากเน่า แล้วก็ติดติดเชื้อ มันก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ทำการทำให้ดินโปร่งมากขึ้นในการที่ผสมอย่างอื่นลงไปนะครับ ผมจะแนะนำ ว่าให้ผสมดินเนี่ยน้อยหน่อย เนื้อดินน้อยหน่อย แล้วก็ใส่มะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ผมจะใช้เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์ก็คือไอ้ที่เป็นก้อนขาวๆนะครับ ผสมลงไปนะฮะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าดินของเรานั้นโปร่งพอนะครับ ให้เราลองรดน้ำดูนะครับ ถ้าเกิดเรารดน้ำปุ๊บแล้วน้ำมันไหลจูดลงมาที่ต้นก้นกระถางเลยนะครับ แปลว่านั่นน่ะดินของคุณโปร่งนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรดไปแล้วเนี่ยแล้วมันมันมันค้างอยู่ในกระถางอย่างนั้นนานนะครับ แปลว่าดินของคุณนั้นแน่นเกินไปนะฮะ ต่อมาก็คือพยายามอย่ารดน้ำให้โดนโคนต้นนะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่สะอาดบางครั้งเนี่ยเชื้อราหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะมาจากในน้ำเหมือนกันนะ วิธีการป้องกันบางทีก็จะใช้พวกยากันราผสมไปในน้ำลดให้เขาลดให้ต้นไม้บ้างอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือว่าให้วางเขาในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะครับ มีอากาศถ่ายเทสะดวก อย่างของผมเนี่ยขนาดวางเอาไว้ตรงนี้ที่มีลมโกรกตลอดเวลาก็ยังเกิดอาการรากเน่าบ้างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของปัจจัยเรื่องดิน แล้วก็ปัจจัยในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของยากันเชื้อราอะไรอย่างนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เอาเป็นว่าผมพูดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ผมหวังว่า เพื่อนๆจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคของรากเน่านะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการไหนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครมีวิธีการแก้อย่างอื่น เสนอแนะอย่างอื่นเนี่ย ก็คอมเมนต์ลงมาแนะนำเพื่อนๆคนอื่นได้ข้างล่างเลยนะครับ ผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ จะสามารถตามผมที่ Instagram Hi Uncle Bank หรือว่าที่เพจ Uncle Bank ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมด้วยนะครับผม ใครอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถ request คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เหมือนกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย